ครับ สวัสดีครับตอนนี้เนาะครับขวัญฟ้าพาโชคครับก็ได้มาตามแนวทางของปูน้องรักเนาะครับงวดเมื่อกี้นี่สุดเต็มปูเข่าอยู่เด้อครับ เต็มสูตรเข่าครับ แต่ว่าปูตัดเนาะครับ ปูตัดออกครับงวดนี้สิมาตามต่องวดเลยครับว่าปูให้ตัวใดเนาะครับ ว่าสูตรเต็มของปูน่ะสิมีตัวใดเนาะครับนะครับอืมไปตามรับชมรับฟังคลิปไปพร้อมกันนะครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้เลยครับ เพื่อจะหาแนวทางให้พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังนะครับ นี่แหละครับไอ้นี่นี่งวดที่แล้วครับที่ปูเขียนไว้นะครับอืมตัดตัวไหนออกตัวนั้นครับสายาปูนะครับ ปูน้องหลักครับงวดที่แล้วครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมหกหาครับนั่นแหละครับ ปูตัดออกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับอืมงวดนี้ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับว่าปูสีให้เต็มสูตรตัวใดเนาะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะไปครับผมนมัสการครับ
เจริญพรเด้อ
สาธุค่ะ
ตัดแม่นนะปูเนาะครับเนาะ
เออตัดวัดไอ้พ่อใหญ่เพชรพารวยยังว่าหางวดแล้วได้ปู หางวดแล้วจะตัดนี่วะ
นี่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม
บ่แม่นน้อยงวดได้ปูอะ
ชุดบนครับหนึ่งเจ็ดตรงๆครับ
ค่ะ
ชุดบนนี้มาทั้งบนและล่างเนาะปูเนาะ
เออ
หนึ่งหกหกหนึ่งครับ
พ่อใหญ่เพชรแกว่าห้างวดนี่งวดที่หกก็ได้
ผมมารับชมตองวดครับว่าปูจะให้แนวทางตัวไหนเนาะครับเนาะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาแต่ว่าดับยูเนาะปูเนาะ
ดับบ่อยู่งวดที่สอง
ดับยู
เออหลุดมาสองงวดแล้วงวดหนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดสองงวดแล้วดะเลขดับ
ครับ อ่า ครับ อืมนี่ครับ
อืม
ปูไปฟันที่สองแปดสามแปด
แต่ว่ายังว่าแล้วกองสลากเขาบ่มีเลขดับเนาะ
นะปูเนาะ
ครับ
อืม
ครับผม
อืมกองสลากเขาบ่มีเลขดับงวดนี้ก็ตัวเก่าอันนั้นเนี่ย
ตัวเก้าบปู
อืม
ครับ
มันสู่ตัวลงตัวเก่าเด้
ค่ะ
แต่ว่ามันจะตัดตัวไหนหั่นแหละ
ครับ
อ่างวดนี้นะสองเจ็ดสองแปดสามหก
ครับ
สามเจ็ดสามแปดมันนี้ดับบน ดับแปดดับบน
โอ้ปู
อ้าว
ดับแปด
ครับ
ค่ะ
ดับอยู่อีกบ่
ครับชุดบนนี้หนึ่งหกสองหกสามหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดนะปู
อืม แต่เลขเด่นมาหนึ่งกับศูนย์ติล่ะ
ครับ
ตัดหนึ่งตัดหลักหนึ่งทิ้งหมดเลยแต่เลขตัดเลขเด่นหมดเลยเนี่ย
ครับปู
เลขเลขเด่นหนึ่งกับสองบน
ค่ะ
ครับ
ตัดออกหมดเลยเนี่ย
ครับปู
อืม
เอาเหลือเด่นเหลือเด่นจะคู
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สี่คู่
เด่นอยู่สี่คู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวอยู่สี่คู่ แต่ว่าเน้นเน้นตัวนี้เลขบน
สองหกนะปู
สองหก
อืม
ครับ
พอเด่นบนหนึ่งกับสองหาหลักร้อยหลักร้อยเนี่ยหลักร้อยนี่ใส่ตัวนี้หลักร้อย มาดูงวดนี้สิมาบ่หลักร้อย
ค่ะ
ครับปู
หลักร้อยห้าตัวนี้เป็นหลักร้อย
หลักร้อยห้า
อืม
ตามสูตร
ครับ
มาดูตัดยิงว่าตัดตัดแตะเลขดับออกตัดแต่ตัวมันออก
ครับ
เลขบนหนึ่งกับสองเลขเด่น
ครับ
มันเหลือสองมันเหลือสองถ้าถ้าตัดหนึ่งหมดเหลือสองเหลือสองคู่กับสองเจ็ด
อ่า ถ้าสูตรจะเป็นหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดที่เก่ามาปู
เออมันลงตัวเก่าเลย
ครับลงตัวเก่าหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดที่เก่า
เลขตัวนี้มันก็เลขมันก็มาเลขบนมันก็มาหนึ่งสองสาม
ครับ ครับ
หกเจ็ดแปดมาตัวเก่า
มาตัวเก่า
เลขบน
ครับปู
เลขบนตัวนี้เลขล่างสุดไหมวันนี้ชุดล่างบนชุดล่างมันก็สองสูตรเอาเอาสูตรชนกันสี่ห้าห้าหกห้าห้าสองห้าเจ็ดสอง
ครับ ครับปู
แปดห้าด่าง ดับล่าง
อืมครับ
ดับแปด
โอ้ดับแปด
อืม
แต่ว่าสุดสุดสุดดับล่างก็ยังบ่หลุดถ้ามัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าวิ่งวิ่งขึ้นบนได้ ดับล่างสุดเนี่ยแต่บนก็ตัดออกหมดอ่ะ
อืม
ครับปู
ครับ
แต่เลขตัวนี้ก็ระวังแปดสองเพราะว่า
อืม
ค่ะ
อายุไอ้วันวันเกิดรอสิบ
ค่ะ
ครับปู
อืมครับ
ครับ
ชอบออก
แม่นค่ะปู่
ว่างั้นสิบเจ็ดก็บ่แม่นออกอายุเพิ่นบ่ออกตัวกลับอายุเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืมครับปู
ครับ
ค่ะ
ล่างนี่ก็ตัดออก เน้นตัวตรงกัน
โอ้
เพราะบนก็ตรงตัวนี้ มันสุด
ห้าหกหกห้าครับ
บนกับทุนล่างชนกัน
ครับปู
ค่ะ
อืม
ตัดหมดบ่ได้เดี๋ยวบ่มีตัวเด่นเลขล่างเนี่ยมันเด่นเด่นตัวไหนเลขล่าง
บน
55 นี่สิเป่าอยู่บ่ค่ะปู่
มันเป็นไปได้หมดเพราะเลขเดี๋ยวนี้เลขเป็นไปได้หมด
ค่ะ
บนกับล่างนี่ ดับแปดเล่นมาปู
อืม ดับแปด
ดับแปดครับ ชุดล่างนี่สี่หกสี่ห้าหกสองหกห้าห้าหกห้าห้าแปดสองแปดห้าเนาะปูเนาะ
แปดสอง
อืม
อืมครับ
ครับอืม
เอาก็พิจารณาเอาเนาะครับ เลขดับปู
ล่างนี่เด่น
ครับ
ล่างนี่เด่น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 ล่างห้ากับเจ็ดนี่
อืม
มีเหลือห้าเหลือแค่สามตัวแค่นี้ตัว
ครับปู
อ่าเหลือห้าเด่นห้ากับเจ็ด
แล้วหากับเจ็ดนี่มานำกันได้บ่ค่ะปู่
อืมบ่เคยมา
อืม
ตามสูตรยังบ่เห็นมาจักเทื่อ
ครับปู
โอ้ค่ะ
ครับอืม
ไม่เคยมา มาได้มานำกันได้คือเก่า
ครับ
เพราะว่า
สามตัวว่าเขียนให้บ่ปู
มาได้ หือ
ครับสะ
สามตัวนี้เอานี่เดี๋ยวเอาห้าใส่
หลักลอยใส่เนาะปูเนาะ
เอาเล็กร้อยใส่เลยแม่นบ่ครับ
เออเอา
ก็จะหาสองหกหาสามหกหาสองเจ็ดหาสามเจ็ด
อืม อืม
ชุดบนเหลืออยู่ ปูตัดแล้วเหลืออยู่สี่คู่เท่านั้น
อืม
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ปูน้องรักนะครับเนาะครับนี่ครับ สังเกตเน้นตัวที่ปูตัดด้วยครับพี่น้องครับ ชุดที่ปูตัดปูวาดับแปดบนครับ กับหนึ่งนี่บ่เด่นบ่ปู
เพราะว่าสูตรเลขตัวเดียวงวดนี้มันมันบ่ชนกัน
ครับปู
ค่ะ
งวดที่แล้วมันชนหนึ่งสามสูตรชนหนึ่งหมด
ครับ
งวดนี้มันได้สามตัวมันได้
ครับ
เจ็ดสองหก
ครับปู
อย่างมันมานี่งวดนี้สูตรตัวเดียวมันมามันได้ผู้ละได้ได้คนละตัว
ครับผม
อืม ครับ
แต่แต่ละสูตรบ่ได้ตัวเดียวกันเลย
อืม
ค่ะ
อืม
สูตรหนึ่งได้เจ็ดสูตรหนึ่งได้หกสูตรหนึ่งได้สอง
ครับ
ครับ
อืม ค่ะ
สูตรตัวเดียวนะ
ครับ
ครับปู
ค่ะปู่
เออวันนี้เออมาตัวนี้
สองหกเน้นที่สองหกเลยเนาะค่ะ
ครับ
สองหกสองเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ
อืมสูตรตัวเดียว สูตรตัวเดียวงวดก่อนมันชนหนึ่งงวดงวดนี้มัน
ครับปู
อะไรมันเจ็ดสองหก
ครับ
พิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ทันอยู่ไอ้
ครับปู
ลอตเตอรี่ยัง
ค่ะปู่
ครับ
บ่มา
อืม
เอานี่ครับ ชุดบน ครับท่านผู้ชมครับ ชุดบนครับมีหนึ่งหกสองหกสามหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดปูวาครับตรงกับงวดที่แล้วนะปูเนาะ
เลขสูตรมันเลขท้ายลงตัวเก่า
ครับ เลขไทายลงที่เจ็ดหลักหน่วยมาปูก็เลยได้สูตรเดิมครับ
อืม
ปูฟันดับบนครับนี่ครับผม
แล้วคนแปด
แล้วบนแปด
ปูตัดตัวที่ปูตัดมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดครับ วงกบวงให้ตัวเดียว คู่เดียวสองหกนะปูเนาะครับสามหกสองเจ็ดสามเจ็ดนี่กะ เป็นตัวร่องมาปู
ตัวนอก
เอาปู
เออตัวนอก
จะบ่มาตัวตัดอีกบ่นี่ครับผม
ไม่บ่แน่อาจจะเป็นงวดที่หก
นะครับเนาะ
เออ
ครับปู
ยิงวันที่หกเขาดูจะตัดออกไปว่า
ครับ
ค่ะ
ส่วนล่างครับล่างครับสี่หกสี่ห้าหกสองหกห้าห้าหกห้าห้าแปดสองแปดห้าปูวาดับแปดทั้งบนทั้งล่างครับ เด่นหากับเจ็ดครับ ปูเน้นที่ห้าหกหกห้าแล้วก็หกสองครับ ปูตัดที่แปดสองกับแปดห้านี่ครับตัวตัดนี่ครับ
สอง หกสองมาชนกันเลขบน
หกสองชนกับบนครับสองหกสองตัวที่ปูตัดแปดสองสองแปดก็ชนกันที่บนเด้อครับท่านผู้ชม
กันนะนะ
ครับ
ค่ะ
หลักร้อยก็เป็นหาครับ
อ่าถ้า
หลักร้อยหลัก
สามตัวจับหลักลอยหาใส่ปูฟันหลักลอยที่หาครับห้าสองหกห้าสองเจ็ดครับ
อืม
เอาไปแคปเอาตามนี้นะครับ
เปลี่ยนหมดเลย
ครับ นี่แหละครับ แนวทางของปูน้องรักนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม65เอาแคปเอาครับกับพิจารณาเนาะครับ ปูจับคู่ให้นี่เขาอยู่ครับ แต่ว่าปูชอบตัดออกเนาะครับ <laughs> นั่นแหละครับกับพิจารณาเอาครับ คลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคด้วยครับ เด้อสวัสดีครับผม